เรามารีวิวแบบจำลองโปรแกรม planner 5D กัน planner 5D เป็นซอฟต์แวร์ออกแบบบ้านที่ใช้งานง่ายสำหรับการสร้างโมเดลที่จะช่วยให้คุณจัดวางองค์ประกอบทั้งหมดที่คุณต้องการสำหรับบ้านของคุณได้อย่างถูกต้อง กดตรงนี้จะเป็น นี่จะเป็นหน้าเว็บไซต์นะคะ เครื่องมือหลักๆมีดังนี้ การ render ทั้งหมด การออกแบบประกวด กดตรงนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของเว็บไซต์นะคะ หน้านี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของเว็บไซต์ ส่วนอันนี้จะเป็นการออกแบบภายในห้องค่ะ คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ กดเพื่อสร้างชิ้นงาน แล้วกดช่องแรกค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องมือเพื่อการสร้างในห้องค่ะ กดลากคลิกเพื่อมาผสมต่อกันค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องมือตกแต่งค่ะ สามารถเอาประตูมาใส่ระหว่างห้องกันได้เลย ก็จะได้ประตูเชื่อมระหว่างสองห้องแล้ว ต่อไปลองหน้าต่างดูบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการดูมุมมองออกแบบบ้าน เสร็จแล้วงานจะอยู่ตรงนี้ค่ะ โปรแกรมตัดต่อคือ CapCut โปรแกรมอ่านหน้าจอคือ Snipping Tool